สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมเจ้าวีโก้ปี ศูนย์หก นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ มาชมครับผม ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีครับผม รถซิ่งซิ่งเลยคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับผมใช้งานขับดีมากนะครับคันนี้ ของแต่งภายในนะครับท่วมๆเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับผม Defi พร้อมขาไทเทสวยๆนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วัดบูทพวงมาลัยนะครับผม แต่งยันเรือนไม้นะครับ แต่งยันเรือนไม้เลยนะครับ เรือนเรือนไม้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนห้านะครับ มาฟังเสียงก่อนเลยครับผม ลั่นๆครับผมบอกเลย ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดสี่บานนะครับ มองข้างเป็นกระจกแต่งนะครับ กระจกขาแควนะครับผม รูปทรงแบบหล่อๆเลยนะครับ สีสันลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ คาร์บอนสวยๆเลยนะครับ ฝาหน้าคาร์บอน แก้มคาร์บอน ประตูคาร์บอน ฝาท้ายคาร์บอนนะครับผม นี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม สีนี่แจ่มๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องเดิม remap เทอร์โบอินเตอร์นะครับผมหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ เครื่องนิ่งๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ใครหาใช้งานนะครับ ขี่ดีแน่นอนนะครับ ผู้หญิงผู้หญิงนี่ขับสบายครับเพราะเกียร์ออโต้คันนี้ เกียร์เกอร์เปลี่ยนดีเปลี่ยนครบนะครับผม สีสันรอบคันสวยงามนะครับผม เก้าสิบบวกๆไปเลยครับผม แก๊ปหลังก็เป็นคาร์บอนนะครับ ค้ำนะครับกรอบป้ายไทเท ท่อเลสทั้งเส้นนะครับ ปลายไดนะครับผม ไฟท้ายแต่งนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ใครหาใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม รอๆแบบนี้เลยนะครับ ลองมาขี่ดูก่อนได้ครับ ช่วงลงช่วงล่างดี รถขี่ดีมากครับ คันนี้บอกเลย รถขับนิ่มมากนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม ส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ไกลๆขอให้บอกนะครับ ขับไปสไลด์ไปได้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ